สวัสดีค่ะทุกคน ระหว่างรอน้องโมนาอาบน้ำนะคะ ก็เลยสิมาอัปเดต เกี่ยวกับการทำออนไลน์ POC นะคะพี่น้อง สำหรับชาวต่างชาติที่มีสามีภรรยาเป็นคนปากีสถานนะพี่น้อง บัตร POC ก็คล้ายๆ บัตรประชาชนปากีสถานที่เราใช้แทนวีซ่าเนาะค่ะทุกคน ตอนนี้นะ เว็บไซต์ของนาดราน่ะ ไม่เหมือนเดิมแล้วเด้อค่ะทุกคน สมัยแต่ก่อน ตอนนั้นไอชายังแบบสำหรับคนที่แบบว่าลงออนไลน์ไม่เป็นอะไรเงี้ย ไอชาก็สิแบบว่ารับลงออนไลน์ให้ เพราะว่าเมื่อก่อนมันสามารถสแกนรูปถ่ายได้ สแกนเป็นแบบเอกสารแบบลายนิ้วมือให้ได้นะคะพี่น้อง เมื่อก่อนมันจะทำง่าย แต่ตอนนี้นะคะ ระบบถ้าเราทำในคอมนะมันจะทำไม่ได้ ค่ะ ถ้าเราเข้าเว็บไซต์ผ่านคอมพิวเตอร์ มันจะขึ้น มันจะไม่มีออปชันของการทำ POC เลยค่ะทุกคน ก็คือเราจะต้องโหลดแอปนะคะทุกคน โหลดแอปของเว็บไซต์เขา เว็บไซต์นาดราเขามานะคะ แล้วก็มาทำเอง เราจะต้องสแกนหน้าเอง เอาสแกนหน้าจริงเลย แล้วก็ต้องสแกนลายนิ้วมือจริง เวลาจริง ตอนนี้ไม่เหมือนเดิม ทำยาก มันแบบมันเปลี่ยน เพราะว่าตอนแรกอะระบบมันล่มไปตั้งแต่ต้นปีนนพี่น้อง ตอนนั้นไอชาไปต่อบัตร POC รอบที่ 3 เนาะ เพราะว่าไอชาอยู่นานแล้วอยู่ปากี จะทำออนไลน์เพราะว่าขี้เกียจไป มันอากาศมันร้อน ขี้เกียจไปเมืองหลวงเนาะ คร้านไปออฟฟิศใหญ่เขาจั่งซี้นะ ก็เลยสิเฮ็ดออนไลน์ เพราะว่าปกติก็ทำออนไลน์ได้อยู่จั่งซี้ มันไม่ให้สแกน พอเราทำแล้วมันแบบเหมือนระบบมันล่ม มันขึ้นมา มันก็บอกว่าระบบล่ม แล้วเขาก็เลยโทรไปทางออฟฟิศเขา เขาก็เลยแนะนำว่า เออ มาทำที่ออฟฟิศดีกว่า เพราะช่วงนี้ระบบมันล่มแล้ว และพี่น้องเอ้ย ปากีนะคะ คือแบบเหมือนเขาทำงานช้ามากเลย ระบบล่มเป็นเดือน 2 เดือนเขาก็ไม่แก้ไข กว่าจะแก้ไขนี่ผ่านมาตั้งหลายเดือนแล้ว นี่ล่าสุดที่โทรไปนี่เพิ่งจะบอก พนักงานก็บอกว่าทำในคอมไม่ได้ก็ต้องแบบโหลดแอปมาทำเอา ว่าซั่น โอ้ย ยุ่งยาก ก็เลยแบบว่า เออ ถ้าผู้ใดแบบว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ แบบบางคนอยู่ต่างประเทศไม่ได้มาทำที่ปากีนะ จะทำยังไงอะไรเงี้ย ถ้าผู้ใดแบบว่า เออ อยู่ต่างประเทศแล้วอยากทำ แล้วถ้าคุณยังทำออนไลน์ไม่ได้เนี่ย แนะนำถ้าเกิดว่าถ้าแฟนอยู่ปากีแล้วเราอยู่ต่างประเทศน่ะ ให้แฟนเป็นคนไปติดต่อทางออฟฟิศเขานะพี่น้อง ติดต่อนาดราออฟฟิศนะ ให้อันนี้ ให้เขาแนะนำ เขาอาจจะทำให้เราได้ หรือว่าเอาไปติดต่อสถานทูตปากีสถานก็ได้พี่น้อง เหมือนสมมุติว่าเรามีบัตร POC แล้วและเราอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย บัตรมันใกล้จะหมดอายุจังซี้ ถ้าเราอยากต่อเราไม่ได้มาปากีจังซี้ หรือว่าเราแบบทำออนไลน์ไม่ได้ ให้ไปติดต่อสถานทูตปากีนะคะพี่น้อง ติดต่อสถานทูตปากีสถาน ให้เขาดำเนินเรื่องให้ เขาจะเฮ็ดให้เฮาเลย เขาจะต่อให้เราเลยค่ะ มันจะง่าย แบบสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอะเนาะ จะได้ง่าย แล้วก็ขนาดคนที่อยู่ปากีสถานพี่น้อง ห่าลางคนน่ะ แล้วแต่เมืองด้วยนะ บางเมืองก็ทำง่ายง่าย บางเมืองก็ทำยาก เหมือนมีเคสอยู่พี่คนนึงอะที่อยู่แถบสวาท เพิ่นน่าสิอยู่แบบติดเขตชายแดนน่ะ ตรงโน้นน่ะ ตรงโซนโน้นน่ะมันแบบอันตรายน่ะนะ แล้วมันก็รู้สึกว่าพวกตำรวจพวกหยังเขาก็สิเคร่งแน่จังซี้ ไปทำน่ะ ยังทำไม่ได้เลย เขาขอใบเกิด ใบเกิดด้วย ใบ เหมือนเราไม่เคยทำผิดมา อิหยังเกาะ บ่เคยมีคดีมาก่อนจังซี้น่ะนะ ไอชาก็เลยงง เพราะว่าเราทำมาตั้งนานแล้ว เราก็ไม่เคยเจอตรวจแบบว่าใบเกิดจังซี้น่ะนะพี่น้อง บ่เคยแบบว่าโดนขอใบเกิดจังซี้ ก็เลยว่าเห็นหลายเคสแล้วก็ไม่เคยโดน บางคนนะเขาใช้แค่ใบนิกาก็ได้จังซี้น่ะนะ ถ้าเรามีแค่ใบนิกาน่ะ ไม่ต้องมีใบทะเบียนสมรสน่ะ ก็ทำได้เหมือนกันเด้อ POC น่ะพี่น้อง ใบนิกาของ ถ้าเรามานิกาที่ปากีสถานแม่นบ่ เขาสิออกใบเป็นใบนิกาให้ มีภาษาอังกฤษให้พร้อม แบบเราไม่ต้องแปลภาษานะพี่น้อง ง่าย ของพี่เพิ่นน่ะแบบจะให้ไปจดทะเบียน จะให้ขอใบกงใบเกิด โอ้ ยุ่งวุ่นวาย ก็เลยไอชาก็เลยแนะนำว่า มาทำที่อิสลามอาบาดดีกว่า บางคนอาจจะเข้าใจว่าบัตร POC เราจะต้องทำประจำเมืองที่สามีเกิด ไม่เกี่ยวนะคะทุกคน บัตร POC เราสามารถทำได้ทุกที่ คันเฮาอยู่กะราจีเฮาก็เฮ็ดได้ เฮาอยู่ลาฮอร์เฮาก็เฮ็ดได้ เฮาอยู่อิสลามอาบาดก็เฮ็ดได้ อย่างของไอชาน่ะ เมืองที่ไอชาอยู่น่ะ ไอชายังไปเฮ็ดอยู่อิสลามอาบาดเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนสามีอ่ะ เวลาเราแต่งงานกับคนปากี สามีจะต้องแจ้งสถานะแต่งงานแม่นบ่ ถ้าแจ้งสถานะแต่งงานอ่ะ เขาจะต้องแจ้งกับเมืองขึ้นของเขาเลย เมืองที่เขาเกิดก็คือตามทะเบียนบ้านของเขาเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าบัตร POC เราสามารถทำได้ทุกที่ แล้วเฮาอยู่หม่องใดเฮาก็เฮ็ดได้คือกันนะจ๊ะ ก็เลยมาอัปเดตให้ฟังซื่อๆค่ะ ว่าตอนนี้เป็นแบบนี้ เพราะว่ามีหลายคนมาก หลายเคสมากที่ทักมาสอบถามเรื่อง POC กับไอชานะคะทุกคนค่ะ บางคนก็บอกว่า เออ เขาแบบแฟนเขาบ่ว่าง เขาลงทะเบียนออนไลน์เฮ็ดบ่เป็นจั่งซั้นซี้ เขาอยากให้เราทำได้ อยากให้เราทำให้ เฮาก็อยากเฮ็ดให้อยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่มันทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้อง ตอนนี้มันจะต้องเอาสแกนหน้าเฮาอีหลีเลย อันแนะนำว่าให้แต่งหน้าก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่สวยตอนเราสแกนใบหน้า แต่งหน้าก่อนเด้อ เพราะเมื่อก่อนเราสามารถสแกนแค่รูปถ่ายเฉยๆก็ได้แม่นบ่ ตอนนี้ก็คือจะเอาหน้าจริง เอาเวลาจริง สแกนลายนิ้วมือจริงเลยค่ะทุกคน โหลดแอปเข้าโทรศัพท์ เฮ็ดผ่านโทรศัพท์ค่ะ เมื่อก่อนไอชาทำผ่านคอมได้ ต้องสแกนรูปมันจะง่ายๆค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ มาอัปเดตให้ฟังซื่อๆเด้อค่ะ สำหรับมาดามปากีใหม่ๆ สะใภ้ปากีใหม่ๆ ที่แบบอยากทำบัตร POC จังซี้นะ หาลางคนมาอยู่ปากีเป็น 10 กว่าปีแล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ถือ POC เลยค่ะทุกคน บางคนก็ยังบ่ได้เฮ็ดเลย POC นะ เนาะ เพราะว่ามาอยู่ที่ปากีสถานนะ ถ้าเฮาอยู่ปากีสถาน เฮาแต่งงานแล้วแม่นบ่ แนะนำถ้าเราไม่ทำวีซ่า Family Visa ก็ให้แนะนำให้ทำบัตร POC ค่ะทุกคน สมมติว่าถ้าเราอยู่ปากีสถานนานแล้วเราต่อวีซ่าปีต่อปี เป็นวีซ่าท่องเที่ยวแม่นบ่ วีซ่าท่องเที่ยวเราสามารถต่อได้ปีต่อปีแม่นบ่ มันก็บ่ยาก มันก็บ่แพงหรอกค่ะทุกคน ราคามันก็ไม่แพงหรอก แต่เพียงแต่ว่าเขาจะถาม อุ๊ย แป๊บนึง โทรศัพท์เข้า มันก็บ่แพงหรอก แต่เพียงแต่ว่าบางโซนบางที่แบบว่า สมมุติว่าเฮาอยู่แบบว่า เฮาอยู่เมืองแบบว่าติดชายแดนจังซี้ บางทีตำรวจเขาก็จะตรวจเด้ บางทีเขาก็จะว่า นี่เราแต่งงานกันจริงไหม เพราะว่าปากีสถานส่วนมากบางทีมันก็เฮ็ดเอกสารปลอมให้พร้อมจังซี้นะพี่น้อง เขาก็สิย้าน เขาก็จะว่า ถ้าแต่งงานกันตั้งนานแล้วทำไมไม่ทำบัตร POC หรือว่าบ่เฮ็ด Family Visa ไปจังซี้ ทำไมต้องต่อวีซ่าท่องเที่ยวจังซี้เด้ เขาสิถามจ้ะพี่น้อง เป็นบางที่เด้อ เป็นบางที่ ไม่ใช่ว่าทุกที่เด้อ <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมันสิโหลดคลิปบ่ได้